สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ตอนนี้นะครับกำลังจะถึงไฮไลท์ที่สุดในวันนี้แล้วนะครับในเมื่อเราแจกเสื้อกันฝนไปแล้วเนี่ยเรากลัวว่าเขาจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำพิธีการเรียกฝนครับเราจะร้องเพลงไปเรื่อยๆที่เกี่ยวกับฝนนะครับจนกว่าฝนจะตกครับมันเป็นวิธีการที่พี่คิดขึ้นเองครับดูท้องฟ้าตอนนี้เนี่ยเมฆกำลังมาฝนกำลังมาแต่คงไม่มาตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับแจกตรงนี้อาจจะไม่ต้องใส่เสื้อกันฝนเราอยากจะให้เขาใส่เราจะร้องเพลงจนกว่าฝนจะตกครับ
โอ้คงเป็นวันพรุ่งนี้แน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวตกแน่ๆเอาล่ะยังไงก็ตามไม่รู้อ่ะจะร้องเพลงที่เกี่ยวกับฝนด้วย
โอเค
พี่ขอก่อนแล้วกัน อยากจะ ลืมใครเดี๋ยวจำคอร์ดไม่ได้นี่ <laughs> เอาคอร์ดมาเต็มเลยเนี่ยเพลงกับฝนเนี่ย เพลงนี้ดีกว่า พี่เสกโลโซ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมเนาะเธออ่าอันนี้ของพี่อันนี้ของพี่ ฝนตกที่หน้าต่างเออ
พี่เฟือง
ไอพี่ฟังก่อน
สัวเปล่าสัวเปล่า
ได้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 มาแป๊บนึง
โอ้โหนี่เตรียมมาอย่างดี one two three ว่าอะไรนะเพลงอะไรนะ
เสียดาย
โอเค one two three นี่ร้องได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
โอเค
เล่นได้หรือเปล่า
one two three four
ท้องฟ้ามันครึมมันครึมหมอกอย่างนี้มันเหงาทุกทีที่ได้มองใจมันหายเสียงฟ้ามันร้องหยาดฝนหล่นเป็นสายยิ่งหวั่นไหวก็ยิ่งทำให้สับสน
มาคนต่อไป
ค่ะ
น้องจีน้องจี
ค่ะ
เพลงอะไรครับ
ร่มสีเทาค่ะ
ร่มสีเทาครับเมื่อพร้อมแล้ว ได้ไหม
ได้ค่ะ
เจอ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  ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอลมสักครั้งแต่ว่าที่มีเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ทำกลางหยดฝนโปรยปลาย
ความจริงแล้วปกติร้องเพลงแบบนี้ไหม
ก็ร้องค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคต่อไปคนสุดท้ายครับคนนี้เนี่ย
เรามาเซอร์ไพรส์
ผมอยากจะรู้เหลือเกินครับว่าเขาจะเพลงอะไรมาให้เราฟัง
อ่าของเรามาเล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟังโอเค
เอ๊ะมันมีฝนยังไงอ่ะ
โอเคมา
โอเค
one two three four
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน
คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้
บางทีที่ร้องไห้
ใจเสียงต่ำมาก
เดี๋ยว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 ไม่เห็นมีคำว่าฝนเลย
เสียง เดี๋ยวก็มีใจเย็นๆสิคะเพิ่งไม่ถึงครึ่งเพลงเลยอ่ะ
ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ต่างคนสนใจจะฟัง
เข้าฮุกเลยเข้าฮุกเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ อ๋อ one two three
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
โอ้ยมีฝนตอนสุดท้ายนี่เอง
<laughs>
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรียบร้อยฝนไม่ตก ที่จะดีบ้าเลยเนี่ยฝนไม่เห็นตกเลย ต่อเพลงไหมต่อเพลงสู้เปล่า อ่าใครแพ้ ใครแพ้
ต้นฝนปลอมอะคะ
มีฝนเทียม ลองดูโอ้โห
เอ้ย นี่มันเดือนอะไร นี่มันเดือน เดือนอะไรนะ
ไม่ใช่เมษานะ
เออ ไม่ใช่เมษา
อย่าอย่าลีลาอย่าลีลา เมื่อพร้อมแล้ว จงบอกเพลงที่เกี่ยวกับฝน
แบบเพลงอะไรก็ได้เลยใช่ไหมคะ
เพลงอะไรก็ได้
ก็มีคำว่าฝนเหรอคะ
ต้องมีคำว่าฝนไหม
เป็นแบบภาษาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ฟ้าไม่ได้เหรอ
ฟ้าไม่ได้ ฟ้าไม่มีฝนมึงเพลงฟ้าไม่มีฝน อืม
เป็นภาษาอะไรก็ได้ปะคะ
ภาษาโอ้ภาษาอังกฤษก็เยอะสิ ชอบฟังเพลงภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ
ได้ได้ได้
ได้ได้ไม่งั้นหนูก็คิดไม่ออกแล้ว
ได้ได้ มาให้ให้ให้น้องเก๋ก่อนเลย
I set fire to the rain.
โอ้ Set fire to the rain เนี่ย มามามาน้องจีน้องจี
ฝน
อ้าวอ้าวเร็วเร็ว
เฮ้ย
เขาดาวเขาดาวแล้ว
สิบ เก้าอะไรนะเฟื่องบอกว่าอะไรนะ
ไม่อยากทำร้ายน้องเลย
ไม่อยากทำอะไรเลยสาม
คิดไม่ออกอ่ะ
สอง หนึ่ง เอางี้แล้วกันให้เป็นอำนาจตัดสินใจของน้องเฟืองแล้วกันว่าจะยิงน้องหรือไม่ยิงน้องแต่ถ้าเกิดไม่ยิงน้องน้องต้องโชว์หนึ่งโชว์
โชว์อะไรอ่ะ
ร้องเพลงตรงนู้นอะตรงรถไฟฟ้านั่นอะ เออ
ร้องเพลงอะไรก็ได้
ใช่แต่ต้องยืนตัวตรงนะร้องเพลงชาติ ร้องเพลงชาตินี่จะหกโมงแล้วนะร้องเพลงชาติ
ตรงไหน
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอเค ใช่ทำได้อ่ะ
อะไรนะ อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีอะไรสนุกสนุกทำแล้วนะครับน้องจีครับ
ค่ะ
รู้ตัวใช่ไหมครับ
รู้ค่ะ
นี่เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนทุกที่ค่ะ
เป็นคนทุกที่ครับผมร้องเพลงชาติไทยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับโอเคเราตกลงเราสัญญากันแล้วใช่ไหมโอเคไปเลยลุยเลยเพลงชาติไทย
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทยค่ะ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ สละเรือทุกอย่าเป็นชาติพลี พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เย้
เอ
ตอนนี้นะครับภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มีความสุขมากๆที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมความดีกับน้องๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หวังว่าเสื้อกันฝนที่เขาได้ไปเนี่ยจะได้ใช้ตอนนี้นี่ฝนจะตกแล้ว
เย
ดี้ใจทำไมฝนจะตกน้ำจะท่วมนะขอให้ที่คนที่ได้ขอให้คนที่ได้เสื้อกันฝนไปเนี่ยได้ใช้ด้วยนะครับ
<laughs> เขาจะได้ใช้เชือกกันของเรา
วันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับ
สนุกดีค่ะ ไม่เคยบ้าๆบอๆขนาดนี้มาก่อนนะ
ใช่ สนุก เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำกิจกรรมแบบนี้
ครับ ครับผม
แต่เป็นตัวตนใช่ไหมคะจี
ใช่
ครับน้องเฟืองอะครับ
ค่ะก็สนุกดีค่ะก็
ครับผม
อยากให้มีแบบนี้อีกเนาะ
สนุกค่ะ เออใช่ถ้ามีอีกก็มาทำอีก
อ๋อ โอเคสุดท้ายแล้วอยากให้น้องๆฝากถึงคนคนดูหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะก็ฝากถึงคนดูนะคะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมเชียร์พวกเรา เค พี เอ็น ด้วยค่ะ
วันนี้นะครับกิจกรรมของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับต้องขอบคุณน้องๆมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยนะครับแล้วก็กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยครับวันนี้ Feel Good Be Good หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าไปแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฉันชอบที่
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉัน
เฮ้ย
เสียงดนตรีเมื่อไรเดินจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่จะถึงที่เฮ เฮเยเยเย เฮเยเยเย